เอาละครับ สวัสดีครับ มา เรามาลุยกันต่อกับ Assassin's Creed 3 นะครับ นะ stream ความจริงต้องรีคอมก่อนนะ แต่ว่าได้ข่าวว่าตอนนี้มีปัญหา login เข้าเกมไม่ได้หรอ นะฮะ ก็เลยไม่กล้าออกเลยทีนี้นะครับ ทำไมกระตุกทำไมกระตุก ปกตินะ โอเค ดีครับคุณนนท์นะครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้เล่นเกมอะไร นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะฮะพี่ๆที่กำลังเข้ามาแล้วก็มาดูย้อนหลังนะครับ จริงๆวันนี้มีวอลกันไปแล้วแหละจบไปแล้วนะครับ นี่ก็เดือดมากเนี่ยเดือดมากกดเข้าดันเดือดมากเพราะว่าเข้าดันไม่ได้นะฮะ ถ้ำน้ำแข็ง ฝั่งจีนเขาเอาคนมายืนกันเต็มเลยนะฮะเข้าดันไม่ได้ นะฮะก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการเอาชนะ ครับเราต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อชนะ <laughs> แต่เราเข้าไม่ได้นะฮะเหมือนเขาได้บอสไปตัวหนึ่งนะครับชั้น3หรือ4 3นะครับZenless Zone Zero ใช่ไหมครับใช่ไหมไม่ใช่ง่วงเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ไปเล่นต่อเลยนะฮะความจริงผมได้ตัวน้องอะไรนะที่น้องใช้ไม้เบสบอลอ่ะนะครับลืมชื่อแล้ว ยังไม่ได้ไปเล่นต่อเลย สนุกสนุกเป็นเกมนึงที่สนุกนะแต่ง่วง นะครับเล่นคนเดียวมันง่วงอ่ะ ก็เลย นึกขึ้นได้ก็จะเล่นนะ สนุกสนุกชอบภาพสวยมาก ชอบ ระบบการต่อสู้แต่ไม่ชอบระบบ tutorial ที่หน้าทีวีอ่ะ <laughs> อันนั้นง่วงจัดแหละนะครับ stream lag ใช่ไหม stream lag stream lag แน่ๆ ถ้าผมรีคอมผมจะเข้าเกมได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงครับ โอเคเดี๋ยวผม restream แป๊บหนึ่งนะครับ